สำหรับใครครับที่รู้จักผมจริงๆแล้วก็ได้ติดตามผมเนาะก็ไม่อยากจะพูดอะไรกันเยอะแล้วกันนะครับในหน้าของช่องทางคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับหน้าคลิปหรือว่าในชมรมของเราครับเต็มระบบนะครับมาสามวันติดแล้วต้องบอกว่านะครับเต็มระบบแบบไหนครับต้องบอกว่าโอ้โหไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าช่องตัว วี ไอ พี ชุดโครงการสามที่นะครับมาสามวันติดแบบนี้นะครับขอใช้คำว่าฟลุกแล้วกันแต่ว่ามาแบบนี้เรื่อยๆแล้วกันครับแนวทางทัศนะที่ผมจัดวางไว้ในครอบครัวนะครับต้องบอกว่ามาครบหมดเลยก็ยินดีสำหรับท่านสมาชิกทุกๆท่านด้วยแล้วก็นะครับใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ครับแล้วก็นะครับไม่เชื่อก็สามารถนะครับเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ผมหรือว่าหน้าช่องนะครับมีผลงานผมที่ผมวางหรือว่าอัดคลิปไว้นะครับทุกๆวันเลยนะครับก็สามารถไปย้อนดูได้แล้วกันว่าผมพูดความจริงไหมก็วันนี้นะครับอยู่ในวันจันทร์แล้วกันเนาะก็ต้องว่าโปรแกรมฟุตบอลอาจจะนะครับดูเบาบางลงบ้างแต่ว่าวันนี้ครับผมก็ยังนะครับมีมาให้เหมือนเดิมครับสองคู่นะครับหน้าช่องเราเหมือนเดิมครับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฟุตบอลฮอลแลนด์ครับดิวิชั่นสองครับเจ้าบ้านอย่าง เอ็กเซลเซียร์ ครับวันนี้เปิดบ้านพบการมาเยือนของทางด้านทีมผู้มาเยือนอย่างเดนบอสแน่นอนครับ ผลงานตอนนี้นะครับเป็นเจ้าบ้านอย่าง เอ็กเซลเซียร์ ครับที่ค่อนข้างที่จะดูดีกว่านะครับแต่ว่าอาจจะดูดีกว่าไม่เยอะนะครับแต่ว่าขอใช้คำว่านะครับเกมที่เล่นในบ้านแล้วกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ค่อนข้างทำได้ดีแล้ววันนี้นะครับเปิดบ้านพบการมาเยือนของเดนบอสทีมตอนนี้ต้องบอกว่าผลงานนะครับกำลังหลุดกำลังล่วงรีบผลงานเนี่ยไม่ชนะใครมาห้าเกมติดต่อกันแล้วแล้วก็ปัญหาพวกเขาครับยังอยู่ในเกมเยือนนะครับแล้ววันนี้ออกมาเล่นเป็นเกมเยือนอีกครั้งครับผมก็ยังอยากจะมองเจ้าบ้านอย่าง เอ็กเซลเซียร์ ครับวันนี้สามแต้มนะครับผมมองว่าน่าจะมีให้เราได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับส่วนคู่ที่สองครับวันนี้จะเป็นทางด้านฟุตบอลโรมาเนียซูเปอร์ลีกนะครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างโบโตซานี่ครับวันนี้เปิดบ้านพบการมาเยือนของนั้นยูนิเลียแน่นอนครับอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้อาจจะไม่ห่างกันมากแต่ถ้าเราไปเจาะลึกจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมที่เล่นในบ้านเกมนัดต่อนัดของทั้งสองทีมต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านอย่างโบโตซานี่แล้วก็นะครับน้ำหนักเวทราคาที่ออกมาครับค่อนข้างที่ให้เจ้าบ้านอย่างชัดเจนแล้วก็คู่นี้ นะครับไม่อยากใช้ไม่อยากพูดอะไรกันเยอะก็ขอให้นะเป็นฟุตบอลลูกประสบการณ์แล้วกันนะครับวันนี้ยังอยากให้เชียร์เจ้าบ้านอย่างโบโตซานี่ครับส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมหรือว่าทัศนะเพิ่มเติมครับสามารถนะครับเข้ามาเจอมาจอยผมได้แนวทางทัศนะดีๆแบบนี้นะครับมีให้ทุกวันครับทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องแล้วก็ตอนนี้สมาชิกใหม่ครับรับเสื้อฟุตบอลสวยๆกีดเพเยอร์พร้อมแก้วน้ำเก็บความเย็นครับรับรองว่าส่งถึงหน้าบ้านท่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับขอบคุณครับ